สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI AG Phone อยู่ และจำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชัน True ID นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดติดตั้ง และก็ใช้งานเจ้าตัวแอปพลิเคชัน True ID กันนะครับ บนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเข้าใช้งานอยู่แล้วเข้าไปในแอป Gallery เราพิมพ์ค้นหาคำว่า True ID นะฮะ เราจะไม่เจอเจ้าตัวแอปพลิเคชัน True ID จะเจอซึ่งเป็นตัวนี้มันเป็น Quick App Quick App ก็คือการดึงรูปแบบของหน้าเว็บไซต์มาใช้งานนั่นเองนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวหน้าเว็บไซต์ตัวนี้มันก็ใช้งานได้ไม่เหมือนกับตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ถ้าเป็นแอปพลิเคชันมีไหม มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น True ID Lite ซึ่งเจ้าตัว True ID Lite ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับ True ID ที่เป็นสีแดงทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการจะใช้งานเจ้า True ID เวอร์ชันปกตินะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับจาก QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ วิธีการนะครับให้เรากดติดตั้งไปได้เลยนะครับ หรือว่ากดที่บอกไปนะครับสแกน QR Code ก็ได้ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ติดตั้งลงไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเราติดตั้งเจ้า True ID ตัวนี้ไปนะครับ มันยังมีปัญหาอยู่ จริงๆ แล้วตัวนี้ครับมันเป็นตัวที่เขาใส่มาในแอป Gallery และเผอิญว่ามันมีบั๊กนะครับเขาก็เลยถอดออกไป แต่เผอิญผมดาวน์โหลดไว้ทันนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เปิดใช้งานได้ ถ้าคุณดาวน์โหลดจากแหล่งดาวน์โหลดอื่นมาเนี่ย มันจะค้างอยู่หน้าคำว่า True ID เลยนะครับ แล้วก็จะฟ้องว่าเครื่องคุณไม่มีบริการ Google Service จะใช้งานไม่ได้ ตัวนี้นะครับที่เป็นในส่วนตัวแอป Gallery เนี่ย มันสามารถใช้งานได้ แต่มันติดปัญหาที่ว่าถ้าจะดูทีวีออนไลน์ แตะเข้าไปปุ๊บ บางทีเนี่ยมันจะค้างเลยนะครับเดี๋ยวผมอันนี้เป็นข่าวนะครับ ผมจะดูตัวทีวีออนไลน์นี้อันบนนะครับ ผมคลิกไปปุ๊บ นี่ครับ มันค้าง แล้วสักพักเดี๋ยวมันก็จะเด้งออกจากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อันนี้คือบั๊กของมัน มันจะไม่สามารถดูพวกคอนเทนต์ที่เป็นออนไลน์ได้ ดังนั้นวิธีแก้ทำอย่างไรนะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับในส่วนของตัว MicroG ลงมานะครับ จะดาวน์โหลดจากตัวรูปภาพนะครับที่ผมแปะไว้นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็ติดตั้งเจ้าตัว MicroG ลงไปนะครับ คู่กันนะฮะ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เราจะได้เจ้าตัวแอปพลิเคชันในส่วนของตัว True ID นะครับ แล้วก็เจ้าตัว MicroG นะครับ อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมติดตั้งอย่างเอ่ย ขอกดติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง ติดตั้งเจ้าตัว MicroG ลงไปนะครับ ติดตั้งลงไปนะฮะ นี่ครับ เจ้าตัว MicroG มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ คราวนี้ให้เรามาเปิด True ID อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมแตะที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นออนไลน์ ผมแตะอันนี้ไปมันค้างใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับ นี่ครับแต่มันจะให้เราล็อกอินก่อนนะครับ ผมไม่ล็อกอินนะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมลองดูตัวทีวี3นะครับมันจะไม่ค้างแล้วนะมันจะสามารถใช้งานได้ปกติทั่วไปเลยนะฮะ ครับถ้าเป็นในส่วนของตัววิธีการแก้นะครับ ก็คือว่าอันที่1นะครับให้เราดาวน์โหลดนะครับเจ้าตัว True ID นะฮะจากลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า QR code ที่ผมขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวติดตั้ง MicroG เข้าไปนะครับ คู่กัน 2 อันนี้นะครับ เมื่อคุณเปิดเจ้าตัว True ID มา คุณก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าตัว MicroG คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลบออก ถ้าคุณลบออกปุ๊บเนี่ยเจ้า True ID เนี่ยคุณจะเข้าดูในส่วนตัวคอนเทนต์ออนไลน์ไม่ได้นั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆ สอนการดาวน์โหลด และก็ติดตั้งเจ้าตัว True ID ใช้งานบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI AG Phone นั่นเองนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ